สบายดีป้าลุงสบายดีวัสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับสองของบ่าวต้าคือเก่าป้าลุง <coughs> เอาลงมา ทุ่งไห่ทุ่งนาป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ฝนกำลังสิมาแล้วผู้สังเกตทางหลัง อยู่บ้านสวนริมสระ มาพายุ พายุกำลังสิมาเนาะ ดีใจหลายหลายฝนสิมาแล้วเราสิได้ไปหาเยื่องอึ่งมื้อแลง ลุงอึ่งมื้ออึ่งมื้อแลงอึ่ง <laughs> ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้ว สมิวมาทำอะไรนี่ มาปกเตา เตาพอน้องอ้อนเขามาคอลงนะเพิ่นเขาบ่ได้ปั้น เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเลย ว้าโธ่แจ็คสเปโร่เลย <laughs> พอน้องอ้อนไม่ได้ใส่แต่กางเกงขาเดฟ คนหุ่นเฟี้ยวอ่ะก็เดียว หุ่นเฟี้ยวอ่ะทำไงได้ ลี่เห็ดเห็ดแนวลี่พ้นมาลุงไงเห็ดแนวได้นี่ลุง ใส่หลังคาอีกบ่เห็ดไม้กาดอีกบ่ เออจังหวะนี่แหละเพิ่นว่า <laughs> พอน้องอ้อนเตรียมเตรียมเห็ดบ่ลุงเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิ สิเข้าไปซอยเป็นเห็ดเยอะ <coughs> ฟ้าฝ่าฝนชนท่ากำลังมา ว้าฮ่าเบิ่งในผู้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  วุ่นวุ่นมาแล้วเบิ่งในผู้ แหลกำดำปีมาเลย อือหือ โพดโพว่า พายุกำลังสิมา แบบนี้ตามล่าอึ่งแล้วมื้อแลง ฮะ ผ้าท่วงมันเราอ่ะฝนตกมาหญ้าเขียวกุ้มลอยเบิ่งในผู้ แถวเดินกับป้าโต มัวจะปล่อยงัวออกมาเลยแล้วนี่ เครื่องปลูกพอน้องอ้อนก็เรียกว่าสิสื่นฟาดแห้งก็ตายซ้ำ มันเบิดแล้วบ่แม่นหยังดอก <laughs> มันเบิดแล้วบ่ลุงเอ้ยเด้อผู้ เครื่องปลูกก็ยังเล็กๆน้อยๆยังมักถั่วแหละ แม่นผู้ละงอทักแดงและยำ พอน้องอ้อนเตรียม เตรียม <laughs> ขุดลักบ่ลุงเอ้ยเบิ่งได้พอเตาก็ยังควันแองๆ <laughs> แม่นท่ามกลางสายฝนฝนกำลังยิบยำยิบหยับมาตอนนี้
ปุ้ยวุ่นวายตอนนี้ฝนกำลังมา อ่า ใครจะได้ปู่ซอย
โอ้ยฝนตกเขาก็บ่ย่านดอกไปย่างอึ่งมื้อแลงเดี๋ยวตอนนี้เลยไป
อืม ใครจะปู่อยู่ในนี่ปู่ซอยปะลุง อืมฝนมาแห้งแล้ว
อ้าวพอตั้งเขาก็มันยาวเลยนะ คือปกได้อยู่ว่ะนี่
ได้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  หารักกันอึกกระถึกช่วงนี้กำลังวุ่นวายฝนมาแห้ง <laughs> เพราะว่าพื้นก็ยังอยู่ในกองอยู่ หาเต้าลุนี่ได้ปั้นใหม่ ป๊าดปะลุงเอ้ย
มารับมันนี่เป็นได้ไปใส่
<laughs>
ฟังไปเลย
บรรยากาศ ฝนตกยิ้มยิ้มแย้มแย้มมาและปะลุง พูดบ่าวตากำลังไปให้คนขัว ลักหัวลักเฮาบ่ได้ยั้งนะแกว่าโห เฮาหัว <laughs> เฮาหัวเฮาเฮาบ่ได้ยั้ง ดึงสากมาเลย
กัดมานี่ เสือกหมัดเลยนะ
เอ้ยป้าลุงเอ้ย
เลือกหมอเจาะค่ะ
แม่น
มีสิ ฮะ มีอย่างอย่างมันจะบรุ จับมาเลย
<laughs> เบิ่งปะลุง
เสานั่นได้ป่ะ
เต้าเฮาก็ ยัง ค่อนอยู่พู้ กุ่มๆอยู่
รักเดียวรักเดียวอยู่ใช้ปรากฏออกมาแน่ รักดีแล้วเนี่ย ครับแล้วก็ไม่บอกได้ ท่านมา
โอ้ย บรรยากาศตอนนี้หั้นใด
บรรยากาศดีมากเย็นก็เย็น มามามา
ถมถมเพิ่นว่ะ
มานั่งติ๊กมาเลยเนี่ย
<laughs> เอ้ย จกตำไปเลยพู้ แหน่นบ่แหน่นบ่ชน ค้ำไว้นำปู
ย่านเต้ารู้ มามา
เครื่องปลูกเฮาซ้ำสิซื่นปะลุงเอ้ยฝนตกห่ำ <laughs> เป่าตาเฮ็ดแล้วบัด
มามาแล้วก็
หืม มัดมัดเลย
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวสิจับไว้แล้วเนี่ยก็ได้พ้นมากอะ ฝนตกมากสิสิขอจับไว้ก็ได้
จับเบิดมือบ่
ไม่จับจะถามฝนเช้าอ่ะจับทำไม
ปัดโถ เบิดมือเบิดคืน
ฝนไม่เอา พอน้องอ้อนยันยันอันนี้เอาไปทางหลัง
ตำอีก <laughs> เสียมหลอน
อ้าว เสียวหลัง
โอ้ ปะลุง บรรยากาศสด ฝนตก
พายุกำลังมา มาได้แบบโหดร้ายจริงๆคือดึงหึ่งมาแล้ว ตัวนี้
ยาวกว่าพะตัง
ตัวนี้แนวหมัดค่ะ เอาตัวนี้แนวหมัด เอาแบบนี้เลยเนาะอ๋อ
นี่เข่งๆมันย่านโพดพุ่นน่ะ
เพื่อไว้ฟังเลย
บ่าวตาจัดการปกเตาอึกระถึกหนึ่งนองเมื่อพ้นจะมา
พายุกำลังจะมาต้องรีบ
พายุเข้าหนัก
เร่งเร่งรีบไปเลยกันนั่นดิ น้องอ้อนกำลังไปหาแนวมาบ่รู้ว่าจังได
จาก ค่อนค่อนเต้ากับกุ้มกุ้มอยู่ อ๊ดบ่ลงเลย ปู่ยังเลาะหาแนวหมัดปู่วุ่นวายอยู่ผู้เดียว เช็คเสียกับเห็นเลยสิ ลุงบ่าวตากำลังจัดการ
แล้ว
มัด แจ แจสุดท้ายอ้าว
อ้าว
<laughs>
ไป ไปเอาเลย ไปอยู่เสียไปแล้ว น้อย
ถ้าเก็บเอาถ่านเด้อบ่
เก่งละ เตาอบถ่านเฮาแบบ แบบบ่ต้องใส่งบประมาณหลายมีแต่จกเอาดินมาโอบเอาอย่างเดียว
ดังไพ่ใส่ แล้ว ขอแต่เฮามีไม้
เตาแบบ สังเกตแนวรี่พ้นแบบกระทันหันบ่ลุงเอ้ยเพราะว่า บ่ได้เฮ็ดหลังคาใส่เด้ <laughs> เขาก็ต้อง <laughs> พอน้องอ้อนหัวเอกเขาก็ต้องมาเฮ็ดแบบนี้แบบ โอ้ควันเตาก็ยังอุบเอาอยู่ตอนนี้เด้นะ แมน แบบเร่งรีบเด้พ้นกำลังสิมาโอ้ แลกำดำปีมาแล้วนี่ผู้ปาดโพดโพงโมมักแตงว่าอันนี้ ฝนกำลังจะมา เฮามา มาเบิ่งเครื่องปลูกที่ขั้นน้องบ่ลุงเอ้ย หลังจากบ่ได้มาอยู่ประมาณ มื้อสองมื้อแล้วแล้ว เนาะเฮาลงมามุงหลังคา หลังคาเตา เตาถ่าน เด้เถียงนาหรือว่าบ้านสวนพาสุกเออ เออบ้านสวนริมสระก็ยังบ่ทันได้ดำเนินการต่อเพราะว่ารอให้แป้น แป้นปูแห้งก่อน ฟ้าฝนชลทากำลังสิมาแล้วเบิ่งในผู้ปะลุงอ๋อ แลกำดำปีมาเลย เตรียมออกล่าอึ่งมื้อแลง ฝนก็อู้ยลมกำลังสิมา เด้เครื่องปลูกเขาก็ สดชื่นดี อือหือ เขียวกุ้มเลยทั้งที่หญ้าหวานกันเจือนกำลังเลยนะ กำลัง <coughs> แตกหน่อขึ้นมา น้ำน้องคือสิอยู่เลยเลยแล้ว แน่ อีกบุดนคงสิได้ปล่อยปลา เอ้าเป็นเห็นเห็นเป็นไพ่วูดวูดจ่อกบลงไปแล้วปะจัก ย่านกบลงไปแล้ว เนี่ยพอตาใส่อันท่ออะไรทั้งนั้น ใส่ท่อกันเจือน เออบ่แม่นใส่ท่อน้ำเขาบ่แม่นท่อกันเจือน <laughs> ท่อน้ำเขาเด้นะ ท่อน้ำระบาย ระบายออกจากไหนาเขาหนอง เนี่ยต้นมะม่วงเขาก็ สดชื่นแจ่มใสดี นี่ก็ต้นมะพริก มะพริกแล้วก็มะละกอท่านี้ <laughs> กำลังกำลังบ่ลุงเอ้ยอีกบ่โดนคงสิได้กินบ่เต้าสิเอาเพื่องมาใส่จักไฟขุดดินมาใส่เลยย่านพอตาบ่จัก สิเอาเพื่องมาใส่พอแบบดินมันสิได้ซื่นๆเออสมิวยางเลาะเล่นในซั่นน่ะ อืมน้ำเสาะแห้งมึงเลยผู้เจือนลงน้ำเลย ว่าถ้าสิได้มาแป้งใหม่อีกบ่โดน แม่นเด้นะเป็นโกนเป็นโกนอยู่ มันเริ่มเจือนลงน้ำเพราะว่า ฝนเออน้องใหม่เนาะเฮิงไปเฮิงไปมันก็เศร้าเจือน สังเกตกกมะพริกหลังจากที่ โดน น้ำฝนถล่มหนักมือก่อนนะเขียวกุ้มเลยน้ำให้หน้าก็ยังบ่ทันระเบิด สังเกตมะม่วง กำลังขึ้นดอกกกน้อยๆก็ขึ้นดอกแล้ว เนี่ย ฮะ คันน้องลมบ่อืม
ดอกมือว่ะ
นี่ แม่น ขึ้นดอกเลยเด้
หมากมันเด่น
น้ำให้หน้าน่ะยังยังพันระบกอยู่ใช่ไหมใส่หมักนาวน่ะ เออหมักนาวขึ้นหมากเลย เด่น
หุ่งนะให้มันเป็นเบิดนี่ฉันจะกิน
สมิว่าสามสิกิน
โอ้ต้นมะรุงแต่พูดเลย
<laughs> ปลาต้นมะคุงแล้วก็มีต้นหยังแหน่สมิว
เนี่ย มัน มักพริก ต้นข่าหน่อไม้
หน่อไม้ แล้วต้นนั้นเด้
เขือ
มะเขือมะพร้าว มะพร้าวแล้วก็หมากหยังก็ทั้งนั้น
นี่
หมากมีบ่แม่นขนุน <laughs> ขนุน ทางไทยเอิ้นว่า
ขนุน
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 ขนุน <laughs> ว่าขนุนบ่เป็นขนุน
<laughs>
<laughs> สามีว่าขนุนบ่เป็นขนุนเพิ่นว่า
เอานี่เขาเจ้าว่าว่าอันถนนได้
ขนุนบ่
ถนน
โอ้ย อีกมุมบ่ลุงเอ้ยอ๋อถ้าถาน้ำน้องเต็มนะแนมลงมาจากเถียงก็สังเกตเห็นนะ หนองเบิ่มเทิมเลยบ้านสวนริมสระ เนี่ยน้ำน้องกำลังปาดเป็นแม่เป็นแม่อยู่น้ำนะ สมิวแลดลงไปเบิ่งดูนะ
ไม่
ฮะ
ขึ้นลงไปได้แต่ขึ้นมาบ่ได้
เป็นอะไร
เบิ้งตะพังผู้ที่
ตะฝั่ง <laughs> ตะฝั่งยังพี่เออเบิ่งในผู้มันเจือนมันยังลมอยู่พอน้องอ้อนน่ะจักสิไปไสทางน่ะ
แบกจุก
บรรยากาศดีดีลมเย็นวอยวอยฝนก็ยังมาบ่ทันละฮอด กำลังแหล่กำดำปีมาทางน่ะ สมิวเตรียมสิกลับแล้วเพิ่นว่าย่านหนูน้อยหายย่านแม่ตาอยากไปทางใหม่ นี่ <coughs> นี่เพิ่นว่าสิ
เมื่อแล้วบ่ลุงฝากเป็นกำลังใจให้สาวมิวกับบ่าวตาหน่อยเด้อเขามาดู
แม่น ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวตากับสมิวหน่อยเด้อป้าลุง
แม่ เขามาเบิ่งมาชมหลายๆเด้อ
แม่นพอสิได้ มีตังค์ซื้อนมให้หนูน้อย <laughs> ได้ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อสบายดี
สบายด บ๊ายบาย
ี